ค่ะพี่อ้อม
ค่ะ
อยากทราบว่าบ้านหลังนี้มีที่ไปที่มายังไงอะคะ
เดิมเนี่ยบ้านเป็นบ้านเก่าดั้งเดิมคือพี่เป็นบ้านตั้งแต่อยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยแต่แล้วแต่งงานก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ปล่อยทิ้งให้มันแบบเต็มที่แล้วค่ะคือมันแบบ <laughs> คือมันไม่ไหวแล้วอะน้ำท่วมมันแบบ
ค่ะ
บ้านมัน30 กว่าปีอะพอตอนนั้นน้องสาวจะมาอยู่ก็เลยตัดสินใจทำคือไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีคอนเซ็ปต์อะไรค่ะเอาใส่ว่าเราทำก็ดูจากแบบที่เราชอบแล้วก็คุยกันว่าอยากได้แบบไหนกับแล้วก็ปรึกษาทางผู้รับเหมา
อืมค่ะ อืม ค่ะ แล้วโทนสีของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูหลายสีนะคะ
ค่ะ
ดูหลายสีแล้วก็แต่ว่าใจตัวเองอะชอบสีสดแล้วก็ทางสามีเองก็ชอบสีสดแล้วก็เลยตัดสินใจเอาสีเหลืองคือไปดูไว้เนี่ยชอบสีที่มันแบบว่าสดใสไง
อืม อืม ค่ะ สว่าง
แต่ไม่ได้คิดว่าจะสว่างขนาดนี้
เอาเหรอเฟอร์นิเจอร์อะค่ะ
<laughs> มันก็จะค่อนข้างคล้ากันนะคะส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นดั้งเดิ
อืมค่ะ
มที่สะสมไว้คือค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วก็จะสะสมมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะค่อนข้างคละ
ใช่ใช่
หมายว่ามันมีหลายสไตล์ไปใน
ค่ะมีทั้ง modern เนอะแล้วก็
มันจะคล้ากันใช่
ย้อนยุคนิดนึง ทำไมครัวที่นี่ถึงอยู่ข้างหน้าเลยอะคะ อยู่ในส่วนหน้าของบ้าน
ด้วยความที่ว่าเราทำบ้านเนี่ยเราคือเราอยากสนุกกับเพื่อนอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะจัดปาร์ตี้บ่อยมากแล้วตัวเองเนี่ยจะเหมือนนางทาสอ่ะ
อืม ทำกับข้าว
ครัวอยู่ในสุดเนี่ย
<laughs> ใช่ครัวอยู่ในสุดเพื่อนที่มีความสุขอยู่ข้างหน้านี่นั่งทำกับข้าวอยู่ในครัว
ทำอาหาร
<laughs> เก็บกดนิดนึงไม่ได้เจอเพื่อนก็เลยแบบเดี๋ยวมาทำบ้านใหม่ก็ตั้งปณิธานไว้เลยว่าเดี๋ยวฉันจะเอาครัวมาไว้ข้างหน้า
ข้างหน้าไปข้างหน้า
คือ คอนเซ็ปต์หลักเลยอันเนี้ยคือตัวพระเอกเลย
อ๋อค่ะ
คือเวลาใครมาเนี่ยตรงนี้เราส่งที่ทำตรงนี้นะคะที่เปิดบานหน้าต่างเนี่ยเพื่อนส่วนใหญ่ปาร์ตี้เข้าเราก็ส่ง
อืม
แต่แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องนึง คือใครนั่งร้องคาราโอเกะดูทีวีเล่นเกมแล้วก็
อ๋อก็ ทะลุส่งไปได้อีก
ส่งด้านหนึ่งคือจริงๆแทนที่เราจะ กั้นมิดใช่ไหมคะตรงนี้แล้วส่วนใหญ่ถ้าคนกั้นเขาก็จะกั้นทึบไงกั้นฟังก์ชันอ่ะอันนี้
ค่ะ อืมใช่ นี่ก็สะสมนะคะ
ใช่อันนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะเลื่อนได้
โอ้ยค่ะ
<laughs> เดิมใส่เทปคาสเซ็ต
อ๋อ ค่ะ ทางโซนนี้ที่เป็นมุมพักผ่อนเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะอันนี้มุมโปรดของใครเอ่ย
อัน โซน ค่ะ อันนี้จะเป็นมุมโปรดลูกชายเพราะว่าเพื่อนเขาจริงๆแล้วเขาจะชอบมา ดูหนังเล่นเกมอันนี้มุมสามีค่ะ
ค่ะ
ก็ไว้อ่านหนังสือ
เฟอร์นิเจอร์เนาะ
หรือไม่ก็แอบหลับ
ตู้ใบนี้มีที่มาไง
ค่ะ อันนี้
ดูเก่ามาก
ใช่มันเหมือนตู้ดั้งเดิมของบ้านแต่จริงๆแล้วเราซื้อมาใหม่มันเป็นร้านที่เขาเอาเฟอร์เก่ามาทำใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ อืม
แล้ว
ค่ะ
ทั้งร้านเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์สีขาวหมด
ค่ะ
มีตัวนี้ตัวเดียวที่ดูสกปรกที่สุด <laughs>
เขาก็เลยเลือกมา
ก็เลยเอามา <laughs> อันนี้
ค่ะ
ดั้งเดิมของคุณแม่เลย
ค่ะ
จะเป็นจักรเหมือนจักรตัวแรกจริงๆตัวจักรเขานี่จะโบราณนะ แต่ว่า ยังไม่ได้ทำใหม่เดี๋ยวว่าจะไปทำให้มันสวยอันนี้ก็กระจกตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าพังหมดแล้วเหมือนกันตอนรื้อบ้านตู้ไปหมดเก็บบานนี้ไว้อันยังไม่ส่องคือตอนนั้นงบทำบ้านหมดแล้วไม่มีกระจกส่องหน้า <laughs> อันนี้ก็ของบ้านอันนี้ของบ้านพี่แมนนี่ของคุณพ่อพี่แมนเขา
อ๋อค่ะ
ดั้งเดิม อันนี้ก็ของสะสมอันนี้ของเก่าดั้งเดิมจริงๆถาดสองอันนี้คือสะสมส่วนนี้อันนี้ก็ของใหม่ค่ะใช่อันนี้โต๊ะนักเรียนนะ
อ๋อเหรอ อ๋อโต๊ะเออโต๊ะโรงเรียน
อันนี้โต๊ะเรียนไงเห็นลิ้นชักอยู่เลย
อ๋อ อ๋อทำม่านปิดไว้
ค่ะคือเดิมจะเป็นห้องเดียวเสร็จแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคนอยู่เยอะก็เลยแบ่งครึ่งซะช่วยได้เยอะไม่ต้องต่อคิวค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า
เที่ยวไหนดี อ่ะโอเคไป
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ นี่ อ่ะคุณนุ่นมานี่ภูมิใจนำเหนือตู้นี้นี่
อ๋อ
เปิดดูได้นี่ตู้ไฟ
อ๋อตู้ไฟ ดูไม่ออกเลยเดินผ่านไป
ตัดก่อนตายสังเกต safety card <laughs> ดั้งเดิมอ่ะ
พี่อ้อมอันนี้คือ chandelier ใช่ไหมคะ
ค่ะเฮเลีย
แต่ว่าเป็นออกแนว DIY
เป็นร่ม มากคือที่นี่ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตดูจะค่อนข้าง DIY หมดเพราะว่าพี่แมนเขาชอบก็ได้มาจาก
ค่ะ
จีนนะอันนี้300กว่าบาท
อ๋อ
chandelier ที่นำเสนอคุณจะนำเสนอว่ามูลค่าสูงนิดนึง
ค่ะ
3,500
สวยมาก
350
create มาก
อันนี้ห้องนอนหลัก
อันนี้โทนฟ้า
ค่ะอันนี้โทน สีฟ้าคือเดิมก็อยากให้มันค่อนข้างจะมืด นิดนึงคือแบบเนี่ยถ้ามันปิดปุ๊บเช้ามามันก็แบบ
อืม อืม
ได้นอนได้เต็มอิ่มอ่ะ
นอนต่อได้
ใช่
ตู้ขาว
อันนี้
อันนี้ได้มายังไง
เดิมเป็นตู้ดั้งเดิมของที่บ้านแล้วก็เอามาให้เนี่ยช่างข้างบ้านเขาทำใหม่ใช่ทำใหม่
อืม
พอทำเสร็จแล้วอุ้ยรักมันมากเลย นี่เก้าอี้นักเรียนเก่าได้เรียกกับโต๊ะเมื่อกี้นี้แต่ว่าเอาสีม่วงที่ตรงห้องรับแขกกันแหละ
ค่ะ ค่ะ
เหลือก็มานั่งทากันเอง